สวัสดีครับเพื่อนๆ จะมาแนะนำวิธีการซ้อนรูปภาพและวิดีโอในแอป YouCut นะครับเพื่อนๆ อันดับแรกเราก็แตะไปที่แอป YouCut นะครับที่เป็นรูปกรรไกรนะครับ แตะไปครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็มาแตะที่เครื่องหมายบวกนะครับเพื่อนๆ เราก็แตะไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับเพื่อนๆ เราก็หาภาพพื้นมาภาพหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วิดีโอนะครับเป็นวิดีโอ เราก็แตะไปที่ลูกศรนะครับ วงกลมสีแดงนะครับเพื่อนๆ แตะไปครับเพื่อนๆ ก็จะขึ้นมานะครับ เราก็จะเลื่อนมานะครับ เราจะทำเป็นภาพภาพนิ่งก่อนนะครับเพื่อนๆ เราก็มาแตะที่ พี ไอ พี นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ Picture in Picture นะครับ แตะไปนะครับ เราจะเลือกภาพไหนนะครับ เราก็ไปที่รูปภาพก่อนนะครับเพื่อนๆ เอาภาพนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ แล้วก็มาลองดูนะครับว่าไปไหม แล้วก็มาแตะหยุดนะครับเพื่อนๆ เราต้องการไว้ตรงตำแหน่งไหน เราก็จัดเรียงได้ตามที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้น เราจะมาทำการหยุดเพื่อใส่เป็นภาพวิดีโอนะครับ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเพื่อนๆ เราก็มาที่ พี ไอ พี อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาที่วิดีโอนะครับ เราจะเอาภาพไหนนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นภาพบะหมี่เกี๊ยวนะครับเพื่อนๆ ภาพนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับเพื่อนๆ ว่าเคลื่อนไหวป่ะครับ เอาเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเลื่อนได้นะครับเพื่อนๆ ว่าเราจะให้อยู่ตำแหน่งที่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคนครับ